เรื่องศีลเป็นสมบัติประการหนึ่ง ของคนที่เกิดมา เพราะเป็น องค์ธรรม ที่จะรักษามนุษย์ และเป็นความประเสริฐสุดของมนุษย์คนหนึ่งหนึ่ง ศีลก็มีทั้งศีลอธิษฐานศีลปฏิญาณ ศีลปฏิญาณเรียกว่าสมาทานศีล ศีลมีทั้งศีล กิจกรรมและศีลกิจวัตร บางครั้งก็เป็นนิจศีล ดังนั้น ขอให้เชื่อมั่นว่าศีลสมาธิปัญญาพาหลุดพ้น ถือศีลรักษาสัตว์เป็นสมบัติประจำตน วัยเยาว์เฝ้าฝึกฝนศีลนำพ้นเพศภัยพาน เขาเรียกว่าเด็กดี เพราะว่ามีศีลพื้นฐาน เด็กดีจะดีนานดีจะต้านทานไม่ดี หนุ่มสาวถือศีลสัตว์เป็นสมบัติดังเศรษฐี ศีลห้าห้ามกาลีชีวิตมีความปลอดภัย ศีลห้ารักษาตนบันดาลผลให้ผ่องใส ครอบครัวสุขหัวใจศีลทรงไปวัยชรา ชราถือศีลพรตศีลอุโบสถแปดข้อหนา ตัดห่วงบ่วงกามาที่บีบรัดมัดตัวตน ห่วงหาและห่วงใยหมดฝักใฝ่อกุศล นอนวัดตัดกังวลทุกวันพระละบ่วงมาร ค้างวัดอย่าเลยละสมถกรรมฐาน ยกจิตขึ้นพิจารณ์กายสังขารไม่ทานทน เกิดแก่และเจ็บตายสัตว์ทั้งหลายหนีไม่พ้น สำเร็จประโยชน์ตน ศีลธรรมดลมรรคผลนิพพาน